กันละละลามสวัสดีมิรักไฟไปที่อยู่ในแกนไลน์และในเวิร์ทุกท่านอยู่กับบางซินและเหล่าฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันในเกมอานิเมะบิวกระเด และเป็น testing ด้วยนะครับ map นี้ยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าเห็นฝรั่งเขา test กูก็เลยไปขอ test กับเขาบ้าง เป็น map แนวคล้ายๆ Battleground ใช้พลังอนิเมะหลายเรื่องนะ แต่ว่ามันทำดีมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ดูกันสำหรับใครที่อยากจะได้ test หรืออยากจะติดตาม map นี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ Discord แล้วก็ลิงก์ map ไว้ให้ด้านล่างนะ Game Pass มีไหมไม่มีนะครับ หน้าปกมึงนี่คืออะไรวะ <laughs> ทำไมต้องวงกลมซาสึเกะด้วย มันแอคไง อืมวัยรุ่น sigma boy เหมือนเดิมนะฮะ ก่อนเริ่มกันนะครับ ฝาก map Anime Design กันด้วยมาสำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเพลย์ตัวละครอนิเมะเขามาในเกมทุกคนจะเจอกับโซนต่างๆ มากมายหลายอนิเมะนะครับ ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะ ตัวละครมันถึงจะปรากฏนะครับ หรือจะเลือกเป็น teleport ก็ได้นะฮะ ไปโซนต่างๆนะครับ ที่น้องๆชื่นชอบ เจ้านี้อะไรมาแรงก็ Solo Leveling นะฮะ นี่นะครับ นี่เรามีชุดของซีซั่นสองด้วย โคตรเท่ ทดลองใส่ดูก่อนได้หรือจะกดอีกทีนะฮะ ซื้อทั้งหมดหรือซื้อแบบทีละชิ้นก็ได้นะครับ มาเลือกชมเลือกช็อปกันได้ก่อนจะเริ่มกันคลิปนี้แจก หนึ่งพัน Robux เช่นเคยนะฮะ เพียงตอบคำถามว่า ตัวละครขี้แอคในโลกอนิเมะที่น้องชื่นชอบนั้น คือตัวอะไร คอมเมนต์เลยและอย่าลืมใส่ชื่อ Roblox กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Anime Design Collection กันด้วย เพื่อลุ้นรับ หนึ่งพัน Robux ที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วย พร้อมแล้วลุยเข้ามาในตัวเกมแล้วฮะมาถึงมี Daily Login ด้วย โอเครับไปก่อนเลยนะครับ นี่คือตัวละครของเรา เกมนี้นะฮะก็จะมีนะครับนี่เลยนะครับ มี Fitting Sound ด้วยมี Combat Style มี Blade Form มี Awakening Form มีชุดด้วยโอ้ยเกมมึงมีอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอเค เราสามารถเปลี่ยนได้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีพลังอะไรบ้าง ตอนนี้ผมใช้เป็น Boxing อยู่นะฮะ มันจะมี Energy Mastery อันนี้ผลแสงหรือเปล่าน่าจะใช่นะ Curse Fighter เหรอ อันนี้เนี่ยเป็นพลังของยูจิมังกสุคุนะ ส่วนอันนี้ก็คือ Black Leg นะครับ ของซันจินั่นเอง เราจะเอาเป็น Boxing ก่อน แล้วก็มีทันจิสึอันนี้นะเป็นเอ่อของลีไหมล็อกลี อันนี้เป็นสไตล์การต่อสู้นะฮะ ก็คือหมัดนั่นเอง ส่วนอันนี้เป็น Blade Form นี่เป็นพลังนะครับ ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ ก็มีพลังของ Solo Leveling นะครับนะอืมวัยรุ่นคางแหลมออนไลน์อีโมนินจา อันนี้ซาสึเกะนะครับ แล้วก็ <laughs> ลูฟี่ยันน้ำท่อมซันเกสึนะครับวัยรุ่นตัวประกอบ แล้วก็มีร่าง Awakening นะฮะ ก็จะมีของ Green Ball เหรอ ใครว่า Green Ball นึกไม่ออกเลย ผลอ้อวุดวุดฟุตก็น่าจะเป็นไอ้นี่ไหมพลเรือเอกสักตัวหนึ่งมีไคจูด้วยนะฮะ แล้วก็มีนะครับ อืม อันนี้ของซาสึเกะนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ store มีขายอะไรบ้างอ๋อมีให้สุ่มด้วยนะฮะ สุ่มกาชาได้ มีพรีเมียมนะครับ มี leaderboard โอเค เราเล่นกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้เน้นรีวิว skill มาแล้วนะครับ กูใส่นวมมาด้วยนะฮะ และนี่คือตัว map นะครับอุ้ยสวยนะเนี่ย เอาเรื่อง โอ้ มีวัยรุ่นเดินอยู่ด้วยนะครับ โอ้ ลูฟี่ ไหนขอดูต่อย ชับชับ เราสามารถใช้ท่า E ได้ ปั๊บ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 กระเด็นด้วยเอาเรื่องกด E ดิ uppercut อู้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งจับฉับฉับมันเป็นคล้ายๆแนว Battleground เนาะส่วน Blaze นะครับหรือว่าพลังที่เราเอามาก็จะเป็นพลังของลูฟี่นั่นเองนะฮะอันแรกครับผมหมัดพิสตอลูหรือว่าหมัดยางยืดก็เลขหนึ่งพัวเข้าไปเฮ้ย skill ที่สองนะครับ Gatling Gun ว้าวโอ้ยเท่นะเนี่ย แล้วก็หมัดปืนกลยางยืดเปียว อันที่สี่เนี่ยหมัดคนยักษ์ยางยืดอ๋ออันส้นตีนยางยืดโอเคยังไม่ใช่เกียร์สาม อันนี้คือพลังของลูฟี่ อัปเปอร์คัตชัว จะไม่ผิดมันจะมีท่า Q ด้วยนะเดี๋ยวให้ดูท่า Q ด้วยปรับชัว ตายซะมึงแช่ช่อโอเคนี่ไงกด Z ท่า Q นี่อุ้ยโคตรเท่ โอ้ย ส่วนวิธี Awakening ก็คือเก็บโหลดด้านบนให้ครบนะครับเราก็จะกลายร่างเป็น Awakening แล้วก็มีพลังของตัวนั้นๆที่เรา เล่นมานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูกันนะครับพลังของ ซาสึเกะนะครับร่างกายเป็นค้างคาว แล้วก็มาดูท่าตายจริงท่าตายมันสามารถกด X ได้ด้วยนะผู้ชมฮะมันจะเป็นท่าตายปกติหรือว่าเป็นท่าตายที่เราสามารถ equip ได้นั่นเองนะครับมันจะมีให้ซื้อท่า Q ด้วยนะเกมนี้เอาเรื่องจัดชอบมากโอเคมาแล้วครับผมเราสามารถกด G นะครับกลายร่างได้ มาแล้วอุ้ย โอเท่นี่นะครับร่างค้างคาวนะครับ skill ก็จะเปลี่ยนไปนะ skill ก็จะเป็น skill ของซาสึเกะแล้วมาดูท่าแรกกันท่าหนึ่ง ฮะทำอะไรวะ skill สองก่อน พ่นไฟยางยืด skill ที่สาม โอ้โอ้โอ้กูโดนกูโดนแล้ว skill ที่สาม นี่หมุนติ้ว โคตรเท่โคตรเท่ skill ที่สี่ พันปักษารุนแรง มี cutscene ด้วย oh my god oh my god โคตรเท่เลยว่ะนะครับตึกตึกแม่งพังได้ด้วยนะ ท่าแรกดิ อืมกูอยากรู้ท่าแรกมันคืออะไรเคาน์เตอร์หรืออะไร บินได้ไหม <laughs> มีปีกแล้วอยากบินแล้วเนี่ยทีเนี้ย พ่นไฟ โอเคหมดแล้วนะครับไปรีวิวตัวอื่นกันบ้างเรา fighting style ให้หมดก่อนดีกว่านะครับนี่มันมี สีทองด้วยเนี่ย <laughs> สามารถเก็บหมัดทองได้ด้วยนะ อันนี้เป็นอ่าผลแสงนะครับเดี๋ยวมาดูกันคือไอ้พวก combat เนี่ยมันจะมีแค่ท่าเดียวนะผลแสงนะครับมาดูดิเอามีดออกมาไหม เอาดาบออกไหมเป็นหมัดนะฮะหมัดแสงเหรอ <laughs> เพิ่งเคยเห็นก็วันนี้แหละหมัดแสง ปะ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 โอเคท่าอี โอ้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 เหมือนจะแบบ stack ได้ด้วยนะครับอืมติดติด ability อู้แทงได้ตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับกับนี่นะฮะอืม วัยรุ่นยูจิอีมาเนโม วัยรุ่นแบ็กแฟดนะครับมีไหมมีแบ็กแฟดไหมโอ้ไปต่อยอย่างเดียวเลยว่ะอืมว่ากระเด็นอยู่นะชอบชอบชอบงับนี่ท่าคิวด้วยอืม โคตรเทโคตรตึงหนีไปไหนแล้วน้องจ๋าโดนกูยัดหน้าเต็มๆท่าอีดินี่ไงอู้เนี่ยเป็นแบ็กแฟดแบ็กแฟดอู้ อู้ ใจแค่โคตรเท่ เสียดายไม่มีออร่า Black Flash นะ ถ้ามีนั้นน่าจะเท่กว่านี้ อันต่อไปก็ Black Lake นะครับ มาดูกัน น่าจะเป็น B-boy ไหม B-boy เออ B-boy man ชับชับไซสตีน ชุโชเชเชอ่าท่าอี หมุน โอเค ทายถูกซะด้วยซื้อหวยไม่แม่นอย่างนี้บ้าง และสุดท้ายนะครับ วัยรุ่นล็อกลี โอ้อุ้ยวิ่งเป็นนินจาด้วย <laughs> เจ๊เกโคเท ปั๊บฟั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 บนี่ ไทย นี่นะครับมวยแปดทิศไอ้น้องอย่าเฮ้ยแล้วก็ทาคิว คือแม่งเลย แม่งโคตรเท่เลยว่ะจับสวมว่ะเจอมวยอ่อนแปดทิศเข้าไปน้อง รอยนิดจับ นี่ยังไม่เปิดประตูไคมงนะเนี่ย แต่ถ้าเปิดประตูไลมงเนี่ย อันนั้นฟุตบอล โอเคหมดแล้วนะครับ ต่อไปมาที่นะครับเอ่อ skill นะครับ หรือหลายคนก็เรียกว่าตรงนี้จะเป็นพวกแบบผลปีศาจอะไรเงี้ยนะครับนี่ผล Solo Leveling น้อง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรได้กำลังดังอยู่ด้วยรุ่นคางแหลมเรา มาดูท่าแรกกันดีกว่าท่าแรกท่าหนึ่ง แทงอุ้ยเนี่ยเอาดาบออกมาแล้วน้อง ดาบสุดโหดของเขา ท่าสอง เฮ้ย ทำอะไรวะอู้เหมือนไอ้นี่ไหม wind walk ไง wind walk เออหายตัวชั่วขณะหนึ่งนะครับ แล้วก็ระเบิดพลัง แต่ท่าแรกเนี่ยโคตรชอบเลยแทงเลือดสาด skill สามฮะได้เป็น inventory โอเคสุ่ม buff นะครับนะนี่ไง buff ดาบของเรานะครับ ให้ดาบติดพิษนั่นเองแล้วเราก็ใช้ท่าหนึ่งให้ดาบติดพิษอืมอุ้ยแล้วก็ wind walk อุ้ยโคตรเท่เฮ้ยอยู่เวลาได้ด้วยนะเออมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะซองจินวู skill สี่ โอ้โหระเบิดปรมาณูนะฮะ skill สามเรียกมาอืมนี่ครับผม buff แต่ละอันจะไม่เหมือนกันโคตรเท่เลย แทงชัว skill สี่ ชูระเบิดนะครับระเบิดเงาดีนะยังไม่เรียกเงาออกมาได้ ขาดไปไหนละน้อง สับเลย skill สามอีกรอบสุ่ม buff นะครับ buff พิษอีกแล้วแล้วก็ยัดเลย wind walk เข้าหลัง <laughs> ตีหลังยิ่งกว่ามูลาดต่อไปวัยรุ่นซาสึเกะนะครับอันนี้น่าจะ combo กับ Awakening ของเขาได้นะเพราะว่า skill นั้นเหมือนกันนะฮะ skill แรกนะครับชิโดรี่ จ้า นี่นะครับหรือว่าพันปักษานั่นเองนะตัวช็อตด้วย skill สองนะครับ พ่นไฟปรมาณู skill สาม พ่นไฟรัวๆ skill สี่นะฮะเอ่อไอ้กงจักรนะครับที่สู้กับเอ่อที่สะพานนะครับที่มันเสกนารูโตะออกมาได้เอาเรื่องแล้วเนี่ยไกลมากเลยนะ skill มันอะ โอเคนี่คือการรีวิวแบบเร็วๆนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ติดเลือดไหลด้วยนั่นน่ะ เอาเรื่องจัด แบบดีนะเนี่ยเมื่อไหร่จะเปิดอะไรนะอยากเล่นละ <laughs> อันต่อไปนะครับซันเกสึ วัยรุ่นบีสน่าจะชอบตัวนี้นะครับมานะครับวิ่งเป็นนินจาแต่ว่าใช้ดาบซันเกสึนะครับ skill แรกนะครับแทงนะฮะอู้ skill สองปาดหนองออนไลน์แบบรัว skill สาม โอเคนะครับเหมือนจะตึงคู่ต่อสู้นะฮะ skill สี่เทสกาเทนโช ใช่ป่าไม่รู้กูไม่เคยดูบีดด้วย <laughs> แทงไปก่อนแต่ skill ทำสวยมากแบบนี้ชอบจริง นี่ไงประมาณนี้นะครับวัยรุ่นเทสกาเทนโชนะครับในบรรดาพวกผลไม้ปีศาจหรือว่าพลังเนี่ยชอบของซองจินวูสุดแล้วนะครับแม่งเท่ วัยรุ่นคางแหลมใครบ้างจะไม่ชอบ โอเค base form ผ่านไปต่อไปเป็น Awakening เนาะอันนี้รีวิวไปแล้วต่อไปมาดูนะครับวัยรุ่นเลียวคุกิวกันหน่อยมันชื่อเลียวคุกิวหรือเปล่ากูจำไม่ได้ โอเคมาแล้วนะครับไปเปิดพลังนี่เลย ผลไม้ปีศาจผลไม้ไม้นะครับชื่อไทยอะไรวะเนี่ย skill หนึ่งกันเลยดีกว่า นะครับนี่เลยจับคู่ต่อสู้แทงได้ skill สอง โอเคเสกต้นไม้ออกมายิงเป็นผู้ได้ skill สาม โอ้โหกระถาไม้ชัดๆ skill สี่ดิ นี่เลยขยายแผ่โอ้โห มันทำสวยขนาดนี้เลยวะเนี่ย Blox Fruits มียังบอก Blox Fruits มียัง <laughs> คร่าวๆประมาณนี้ฮะสำหรับ skill ของผลเลียวคุกิว ต่อไปอันสุดท้ายนะครับวัยรุ่นไคจูตอนนี้มีสอง skill นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า อลังการขนาดไหนแต่มันต้องซื้อด้วย Robux เสียหน่อยละกันเอาสักหน่อย โอเคมาดูกันดีกว่านะครับกดจี้นะครับมาแล้วไคจู number แปดว้าว นี่นี่คือพลังนะครับมีสอง skill ตอนนี้ skill แรก หมัดนี่เลยต่อยเข้าไปโอ้โห smash ซื่อ skill สอง งานล็อกเป้าด้วยนะทุบวอม แต่มันไม่แปลงร่างหรอวะหรือว่ายังไงขอดูหน้าตาได้ไหมไม่นะครับ แม่งไอ้กูดูว่าเดกู <laughs> แต่ว่าโคตรเท่เลยหมัด smash อีกรอบ smash ซื่อโอ้ยแล้วโคตรไกล โคตรรุนแรงไอ้น้อง skill สองกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ปิดจบ ยาล็อกเป้า กระทืบพื้นโอ้โหแรงโพด และนี่ครับคือพลังทั้งหมดที่เขาโชว์ในตอนนี้นะฮะสำหรับ map นี้ จริงๆมันจะมีพวกของตกแต่งอะไรด้วยนะครับนะมันจะมีพวกอ่า emote นะครับนี่อุ้ยนี่ไงใส่หน้ากากด้วยนี่ อุ้ยเอาเรื่องนะครับนี่ emote นะครับต่างๆ อันนี้เป็นท่า Q ท่านผู้ชมเดี๋ยวดู preview กันท่า Q ไป <laughs> What the hell นะครับเอามีมาทำอะไรเนี่ย อันนี้นะครับ จวบ ยิงเฮ้ยอันนี้ท่าเบจิต้านะครับจำได้ท่านี้ แล้วก็ท่านี้เอ่อท่ารัดคอโอ้หักคอนะฮะ <laughs> ขี้แตกเลย อันนี้ท่าอะไรวะเนี่ยอ๋อจับเวียงฟ้าบ อันนี้เอาวันนี้ chokeslam นะครับ <laughs> ส่วนอันนี้ กระทืบโอเค ส่วนอันนี้น่าเป็นท่าตายใหญ่นะฮะมันจะมีท่าท่าคิวสองแบบเนาะนี่นะครับนี่นะครับยัดหน้าแล้วก็อื ของพวกนี้น่าจะต้องสุ่มนะผู้ชมนะเอ้ยอันนี้มันคุ้นๆ <laughs> นี่มันของเดอะฮักนะครับ ส่วนอันนี้นะครับโอ้ อันนี้ของเพนหรือเปล่านะฮะเพนนารูโตะ โอ้โคตรเท่เลยระเบิดโอ้โห frame by frame ส่วนนี้โอ้โห ออกมาดำๆนิกาแมนแล้วก็ยัดพลัง โคตรเท่ ส่วนนี้ที่เราใช้อยู่นะครับแล้วก็มีพวก ออร่าด้วยนะให้ใส่นะครับนี่ equip ออร่าได้มีพลังนะครับหมัดนะฮะที่เรามีอยู่มี skin นะครับนะก็คือเป็นสีทองนะครับวัยรุ่นทองคำ อันนี้เป็นดาบซันเกสึนะครับของ พระเอกนะครับช่วงแรกๆ เออหมัดทองนะครับอู้นะครับของพวกนี้นะต้องทำ quest แล้วก็สุ่มนะอุ้ยดาบซองจินวูโคตรเท่สีทอง <laughs> อันนี้หมัดโซนิกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หมวกลูฟี่เฮ้ยทำไมมันยาวอย่างเงี้ยโอเคประมาณนี้สำหรับ map นี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวทิ้ง Discord ไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ เอา map รีพอดีเลยไปแล้วจ้าคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป